ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 800 ตอน ปาฏิหาริย์เทพเจ้าแห่งภูตะแบง เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเป็นอย่างมาก ที่คุณถนอมจะสามารถถอดจิตไปไกลถึงถ้ำขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย แค่ไปถึง ก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน นั่นก็คือ ภาพของคนที่แต่งตัวชุดโบราณ นุ่งโจงกระเบน ยืนขวางอยู่ที่ปากถ้ำ มีรูปร่างที่สูงใหญ่มาก แถมยังมีเขี้ยวยาวและใหญ่ขนาดเท่าขาคุณถนอม ยืนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ ทำหน้าทะมึงทึง เมื่อเจอแบบนี้คุณถนอมจะทำอย่างไรต่อไป และจะสามารถเข้าไปในถ้ำขุนน้ำนางนอนได้หรือไม่ตามที่ตั้งใจเอาไว้ เรามาติดตามกันต่อเลยครับ
ผมก็ว่าเอ๊ะ ก็บอกว่าตรงนี้มันแรงใช่ไหมผมว่าเอ๊ะทำไมคนมีวิชาทำไมไม่ยอมไปช่วยเด็กพวกนี้ใช่ไหมล่ะ ผมก็ไปถามอาจารย์ผมที่นู่นที่ชื่อแม่กอยอ่ะ บอกแม่กอยแม่กอยทำไมไม่ไปช่วยเด็กอ่ะ กูไปกูก็ตาย
อ้าว
เขาแรงกว่า แล้วก็ อาจารย์นี่ก็ไปอาจารย์บัตรเนี้ย แกก็ไปแต่แกก็ช่วยไม่ได้แล้วก็แฟนแก แต่ผมก็เรียกอาจารย์แม่เนาะ แฟนแม่ แกก็ไป คือไป ในจิตนะไม่ได้ไปทั้งตัวเลยนะ
อ๋อไม่ได้ไปถึงที่นู่นเลยใช่ไหม
ไปทั้งตัว คือคล้ายๆว่าถอดสมาธินะไป ผมไปเจอคนยืนเฝ้าถ้ำ เขี้ยวนะ เท่าขาผมเลยนะ
เหรอ
เขี้ยวแล้วนุ่งผ้าสีแดง แล้วตัวใหญ่มากยืน ถ้ำเลยยืนหน้าถ้ำเลย ผมว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงแม่กอยถึงไม่กล้ามาช่วย คือในจิตผมนั่งอยู่นี่แหละแต่จิตผมไปอยู่นู่น คือช่วงนั้นที่ผมนั่งสมาธิเยอะๆมากๆอ่ะผมจะเริ่ม เหมือนยังไงอ่ะเหมือนกับเราลักษณะเหมือนจะเราถอดจิตไปนู่นไปนี่ได้อ่ะ
อืม
ลักษณะนั้นแหละ ตั้งแต่ที่ไปวัดท่าซุงมาก็ที่มันก็ได้มาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ผมก็หนีอย่างเดียวเลย อาจารย์แม่กับแม่กอยด่ามาถึงก็ด่าน่าดูเลยมึงไปทำไมทั้งที่ผมยังไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรเลยนะ
เหรอ
พอเจอหน้าผมเนี่ยผมไปหาอาจารย์แม่
อืม
ที่วัดเรียบ แล้วก็ไปหากลับไปบ้านก็ไปหาแม่กอย
อืม
มึงไปทำใหม่ <laughs>
เหรอ
อาจารย์แม่แกก็บอกว่า ถ้ากูไม่กันไว้อ่ะมึงจะรอดกลับมาไหมเนี่ย
เหรอ
บอกแม่มึงไม่ต้องมาพูดมึงไปทำไม กูยังไม่กล้าไปช่วยเขาเลยแล้วมึงไปทำไม
อืม
ดู ผมก็เลย ยิ้มยิ้มทีนี้แกก็สวดใหญ่เลย ไม่ใช่เรื่องของมึงอย่างเงี้ย
อืม
แต่น้องสาวอ่ะไปขอร้องเขาเขาก็ไม่ยอม เจ้าแม่นางนอน
เอ๊ะน้องสาวคือ น้อง สามารถ
คนนี้
จะไปสื่อได้เหรอ
โอ้คนนี้เก่งมาก
เหรอ
เหมือนกับพวกอาจารย์เรนนี่พวกอะไรอย่างนี้แหละแต่ไม่แสดงตัว
อื
คน
ม
อยู่เงียบมาก ก็เขาอยู่ที่สุรินทร์เนาะ
อืม
แล้วผมอยู่นี่แล้วบ้านผมก็เอ๊ะช่วงว่าปี61 62นี่ทำไมมันก็มันวุ่นวายเนาะ เอ๊ะทำไมมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามากระทบอยู่ในร้านเรื่อย
เหรออ่ะแล้วสุรินทร์ที่บ้านสุรินทร์ทำอะไรอ่ะ
ผม ใคร
ที่บ้าน
น้องสาว
ที่บ้านน้องสาวปราสาทใช่ไหมที่ปราสาทนะ
ครับเขาขายรองเท้า
อ๋อ
ทำกิจการขายรองเท้าแล้วก็วันนั้นบางที บางวันเขาก็ไปถือศีลแถว
อืม
วัด ไปนั่งสมาธิบางทีเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย
เหรอ
โอ้คนนี้เก่งแต่ไม่ยอมแสดงตัวง่ายๆ
อืม
ช่วยนะ ไม่ยอมช่วยไม่ยอมช่วยอะไรเลย แต่ถ้าผมขออะไรนี่เขาก็ เขาจะช่วยก็จะบอกให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เขาจะแนะบอกตลอด
อืม
แล้วช่วงที่ผมถือศีลนั่งสมาธิอะไรนี่นะ ผมจะเจอหลวงพ่อดังๆที่ผมไม่เคยเห็นนะ
เหรอ
อย่างหลวงปู่บุญอย่างเงี้ย
หลวงปู่บุญ
วัดอะไรบางแก้วใช่ไหม
เออหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วใช่ไหม
วัดกลาง นั่นแหละ ก็ มาเข้าฝันผม ผมก็เห็นเนาะผมว่าเอ้า แล้วนี่ใครอ่ะเขาบอกหลวงปู่บุญมึงรู้จักกูเหรอ
อืม
อ้าว
อืม
แล้วอีกไม่นานผมก็ต้องไปกราบแกที่วัดกลาบางแก้ว
อืมอืม
หลวงพ่อปไหลเหมือนกันวัด
อืมกำแพง
กำแพง น่ะวัดกำแพงหลวงพ่อปไหล
อืม
มาหามาเข้านิมิตบอกว่า อยากให้ผมไป แล้วแกอยากฉันกยาศาสตร์
อืม เออ
ใช่ไหม ช่วงนั้นไม่มีเทศกาลที่จะมีกยาศาสตร์เลยผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงเนาะ ครับที่ตลาดท่าอิฐเนี่ย ปกติ มันไม่ใช่หน้าเทศกาลที่จะมีกยาศาสตร์ใช่ไหม
อืม
อันนี้เขาบอกว่าเขามาจากสุพรรณเขากำลังทำอยู่พอดีเลยผมก็นึกถึงเลยโอ้ ได้แน่เลย
อืม
นึกถึงพ่อไปเลยหลวงพ่อไปเลย
อืมอืม
แล้วก็ซื้อไปถึงเพลพอดีเป๊ะเลยเขากำลังจัดเพลถวายหลวงพ่อไปที่วิหารน่ะ
อืม อืม
ผมก็เลยบอกพี่ผู้หญิงก็บอกผมถวายด้วยได้ไหมบอกได้เลยได้เลย ในฝันผมอ่ะ มีทางเข้าทางอะไรนะพอวันที่ผมไปนะเหมือนเป๊ะ เหมือนเลย
อืม
มีร้านค้าฝั่งนู้นฝั่งนี้เหมือนเป๊ะเลย
อืม
แล้วไปทันได้ถวายแกถวายเป็นอาหารเพลด้วยกยาศาสตร์
อืม
โอ้
อืม
พี่ผู้หญิงคนที่ดูแลเขาบอกเคยมาไหมบอกผมไม่เคยอ่ะบอกหลวงพ่อไปเข้าฝันให้ผมมา บอกแกอยากฉันกยาศาสตร์บอกไปดีเลยนี่กำลังจัดเพลโอ้โห นี่เหลือวัดสมโกฏอีกยังไม่ได้ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
มีคนมาบอกให้มาเข้าฝันให้ผมไปไหว้พระที่วัดสมโกฏ
อืมอยู่ที่นนทบุรีเนี่ยนะ
นะครับนั่นนะอยู่ซอยเรวดีอะไรแหละ
เออ
นี่ยังไม่ได้ไป
เอ้วัดสมรกตนี่มันมีอะไรมั่งอ่ะ
มันมีเหมือนเจดีย์โบราณสมัยก่อนนะ
อ๋อ
ที่เห็น
อ๋อโกด
เคยผ่าน
พูดถึงโกดเนี่ยสมรโกฏ
มันเหมือนเป็นเจดีย์โบราณเก่าที่ว่ามันเป็นเห็นผมวันนั้นนานแล้วผ่านไปก็เห็นมีเหมือนอิฐสมัยโบราณอะไร
แต่ยังไม่ได้ไปเราก็ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอจากท่าอิฐอ่ะ
ไม่ไกลนะเมื่อก่อนผมก็อยู่ตรงสี่แยกวัดสมโกฏที่มาเปิดร้านใหม่ๆก็อยู่เรวดี
เออ เหรอ
แต่ไม่เคยเข้าไปที่วัดที่ก่อนเนี่ยมีมาเข้าฝันบอกว่าให้ผมไปไหว้พระที่วัดนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่า
อืม
ทำไมมีสื่อตั้งแต่ผมนั่งสมาธิถือศีลอะไรเงี้ยจะมีแบบพระใหญ่ๆเนี่ยหลวงพ่อกวยก็เคยเห็นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนมีคนเอารูปหล่อหลวงพ่อกวยมาให้เลย
เหรอ
เนี่ย
กี่นิ้วอ่ะ
รู้สึกจะประมาณ5 นิ้ว
เหรอแล้วคนรู้จักกันไหมที่เอามาให้อะ
รู้จักกัน
เออเออ
แต่ว่าแกเป็นผู้หญิงอะเนาะแกไปหาพระ
เออ อืม
บอกรถไม่เคยเสียรถมอเตอร์ไซค์เคยเสีย
อืม อืม
อยู่ๆรถเสีย
อืม
แล้วแกก็นึกถึงผม
อืม
เดี๋ยวจะเอาหลวงพ่อกวยไปให้ตาหนอมเขาว่างี้
อืมอืมอ๋อแล้วเขารู้จักกันเขารู้จักกัน
แต่ วันก่อนแกก็เอา หลวงปู่สวงมาให้
เนอะ
เป็นเหมือนรูปอ่ะแล้วก็ใส่พลาสติกกรอบพลาสติกอ่ะ
อ๋อเป็นรูป
เป็นรูปหลวงปู่สวงแล้วก็เอามาให้
อืมแสดงว่าแกนับถือหลวงปู่สวงด้วยเหรอ
แกเป็นคนรับเช่าพระแล้วก็ปล่อยพระอย่างเงี้ย
อ๋อ
แกอยู่ตรงจังหวัดนนท์นี่แหละแต่แกมาพักอยู่หอยท่าอิฐนี่แหละแกบอกไม่รู้นึกยังไงแกบอกอยู่ๆรถก็เสียรถไม่เคยเสียรถไม่เคยเสียก็แกก็เอาหลวงพ่อน่ะใส่กระเป๋ามาด้วยบอก
อืม อ๋อ
อยู่กับถนอมแล้วกันนะหลวงพ่อ
อืม เอออ๋อแสดงว่าไม่ได้จ่ายค่าซ่อมเหรอ
ผมก็เลย จ่ายเขาก็จ่าย
อืม เหรอ
เขาก็จ่ายแกบอกเนี่ยเอาให้แกแล้วกันดูซิมาเสียตรงหน้าร้านแกนี่แหละ
อืม อ๋อเหรอ อ๋อ
ที่อื่นมาไม่เสียบอกมาเสียอยู่หน้าร้านแต่เช้ามืดเลยบอกงั้นผมก็บูชาไว้แล้วกัน
อืม อืม
บอกให้เลยไม่ได้ให้บูชาให้เลยมองว่า ยังไงผมเคยเห็นแกนะหลวงพ่อกวยเมื่อก่อนผมอยู่ตึกแถวฝั่งตรงข้ามที่ร้านทุกวันผมนั่งกินข้าวแต่รูปแกก็ได้มาจากอาจารย์สมบัตินี่แหละ
อืม เหรอ
รูปหลวงพ่อกวย
อ๋อ
ผมนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะแล้วก็มี แต่ผมก็ขยี้ตาแล้วว่าผมไม่ได้ฝันเพราะว่าผมนั่งกินข้าวอยู่หลวงพ่อกวยแกก็มาอยู่ตรงกำแพงเลย รูปแกนะมาอยู่กับตรงกำแพงทั้งที่จริงอะรูปหลวงพ่อกวยจะอยู่กับบนหิ้งพระชั้น3บนบ้านผม
อืม
ทีนี้รูปแกก็มาเอ๊ะผมก็งง ใครเนาะนี่หลวงพ่อไหนเนาะนี่ขยี้ตาขยี้ขยี้อีกภาพลวงตาแล้วเปล่าพอ
อืม อืม
ก้มมาตักข้าวพอเงยหน้าอีกทีหาย
อืม
นั่นแหละไปเล่าให้อาจารย์สมบัติฟังก็บอกเอ้ยเองนี่มีอะไรแปลกๆครับผมก็ไม่รู้อาจารย์สมบัติแกพาไปหลายที่นู่นเที่ยวเมื่อปีที่แล้วก็พาไปที่เชียงม่วน
อืม เจียงม่วนที่ไหนทางไหน
พะเยาฮะ
อ๋อพะเยามีอะไรที่นั่น
ก็มีกลุ่มอาจารย์สมบัติเนี่ยกลุ่มอย่างกลุ่มผมเนี่ยจะชอบทำทานชอบทำทานคือเอานู่นไปนี่ไปแจกชาวบ้านอย่างเงี้ยยากจนบางทีก็มี
อืม อืม
ลูกศิษย์อาจารย์สมบัติแกอยู่แถวนู้นไงแกบอกบ้านนี้ยากจนก็พากันไปอย่างเงี้ยเที่ยวแรกขากลับมารถผมมาพังอยู่ไอ้ตรงสิงห์บุรี
อืม
ที่อื่นไม่พังนะถ้าไปพังบนเขาตายเลยเชียงม่วนคิดดูดิโอ้โหโค้งสิงห์บุรีแล้วไปพังตรงไอ้ราชภัฏที่มีรูปปลาใหญ่ๆเลยแล้วไปพังตรงหลักกิโล143
อืม อืม
หลักกิโลใหญ่ๆเลยแต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไรเลยว่าหวยจะออก
เออแล้วออกเหรอ
ออก143 3ตัวบนแต่ไม่ได้ซื้อเลยไม่ได้เฉลียวใจเลย
เรื่องราวของคุณถนอมเกี่ยวข้องกับความลี้ลับ ที่เชื่อมโยงหลายๆหลวงปู่ที่ดังๆ คราวนี้เหมือนจะมีโชคแต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจ ทำให้พลาด กับโชคในคราวนี้ แต่สิ่งดีๆยังรออยู่ที่ข้างหน้า มันเป็นเหมือนกับชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้คุณถนอมเป็นได้แค่นี้แต่ถึงอย่างไร เกจิต่างๆยังคงวนเวียนเฝ้าดูแลคุณถนอมอยู่ตลอดเวลา ในคลิปหน้าคุณถนอมจะมาเล่าถึงปาฏิหาริย์ที่ผ่านมาในชีวิตพบกันในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ